คลิปนี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเวฟ 110i ล้อซีลวดสตาร์ทมือนะครับ ปี 2022 นะครับก็ มีการนะฮะปรับราคาลงนะครับสำหรับตัว 110 ล้อซีลวดนะฮะก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับปรับลงนะฮะราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ วันนี้เป็นราคาพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับเดือนธันวา65นะฮะ ก็คือทางร้านปรับลงมากนะครับใครสนใจก็ เข้ามารับชมได้นะครับถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเวฟ 110i นะฮะตัวล้อซีลวดสตาร์ทมือนะฮะปี 2022 นะครับ วันนี้ก็ทางร้าน Honda BRY นะฮะ เขามีการปรับราคาลงนะครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับเวฟ 110นะฮะตัวล้อซีลวดสตาร์ทมือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็ปรับลงทุกสีนะครับผมราคาเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าคันที่รีวิวตัวนี้ก็จะเป็นตัวสี แดงดำนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็มีตัดดำข้างหลังนะฮะก็คือจดทะเบียนนี้สีแดงดำนะฮะ110ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับก็จะมีสีแดงดำน้ำเงินดำนะฮะ เทาดำแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำเทานะฮะ นี่ฮะตัวนี้ปรับราคาลงเลยนะครับผมนะจากปกตินี่ 47,900 บาทนะฮะแต่ว่า เดือนธันวา65นะครับทางร้านก็มีการปรับราคาลงนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับก็เลยมาลงคลิปแล้วก็ อัปเดตราคาให้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปฮะก็จะมีตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์แบบอนาล็อกนะฮะ เนี่ยฮะก็จะมีเกจน้ำมันกิโลนะครับผมนะส่วนโทนสีก็จะเป็นสีแดงเงานะครับแล้วก็ตัดดำนะ ข้างหลังนี่จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับส่วนหน้ากากตัวนี้นะครับผมนะ นี่ฮะ สวยนะครับรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ น่าใช้มากนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับสำหรับเวฟ 110i นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ลายใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวลาย P นะครับสีแดงดำนะฮะตัวนี้จดทะเบียนสีแดงดำนะครับผมนะแต่ว่าโทนสีก็จะมีสีแดงสีดำแล้วก็สีเทาตัดด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ลายใหม่นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์สีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีลายหมากรุกสีเทานะครับนี่ฮะ สวยมากนะครับสีนี้นะฮะ สำหรับใครที่ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้พ่อให้แม่หรือว่าออกให้ลูกให้หลานนะฮะ ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ราคาก็ปกติ 47,900 นะครับ วันนี้นะครับปรับนะฮะเหลือ 44,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 43,700 นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 44,700 บาทนะฮะสำหรับเวฟ 110i ตัวล้อซีลวดตัวนี้นะ เนี่ยข้างหลังนี่ใช้ยางของ V Rubber นะยางใหญ่มากนะครับ ขนาดยางนี่ 2.75 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงล้อซี่ลวดหน้าหลังเลยนะครับ ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ในส่วนของ บังโซ่ก็จะเป็นโทนสีบรอนซ์นะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิงอาร์มนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์วน 4 ระดับนะฮะก็เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับพอรถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ 110i นะครับระบบหัวฉีดนะครับ PGM-FI นะ ตัวนี้ก็จะเป็น 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับก็จะมีวาล์ว ID แล้วก็วาล์วไอเสียนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ก็ ลูกก็จะเล็กนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงชักเขาจะยาวนะครับเพราะว่า Honda เขาเน้น ประหยัดน้ำมันนะฮะแต่ว่าความแรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ110 cc เหมือนเดิมนะ นี่ฮะโทนสีของเขานะครับ สีสวยนะครับสีนี้นะฮะสีแดงดำนะหรือว่าใครที่ชอบจะถูกจะแพงนะฮะขอให้แดงไว้ก่อนนะตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับครั้งงวดก็ส่งอยู่ประมาณ 1,700 บาทนะครับ ส่งน้อยมากนะครับแล้วก็ดาวถูกมากนะครับจ่ายแค่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะ ทุกวันนี้ก็ออกง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะฮะ ตัวนี้จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะก็สามารถรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะรุ่นนี้ก็รองรับได้ ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันก็ตัวนี้เลยนะครับ นี่ฮะราคานะฮะตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะ 43,700 บาทนะฮะ ราคาตัวรถ 43,700 นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะ ตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 44,700 บาทนะฮะพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะก็คือจ่าย 44,700 นี่รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือได้เลยนะครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ก็อยู่ใน U-box ตรงนี้นะครับก็จะมีน็อต3ตัวนะฮะถอดน็อตแล้วก็ ดึงฝาครอบออกมานะครับแบตเตอรี่ก็จะอยู่ข้างในนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะฮะ หรือว่า จะเข้าศูนย์ก็ได้นะครับผมนะฮะ เนี่ยสวยนะครับโทนสีของเขาก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ แล้วก็จะมีสีดำตัดนะฮะ ตัวนี้ข้างหน้าจะเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะ อันนี้ก็เป็นราคาที่ร้าน Honda BRY จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะใครอยู่ในเขตพื้นที่นะฮะหรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาซื้อหรือว่ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับต้อนรับปีใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฝาครอบคลัตช์นะฝาครอบคลัตช์นี่จะเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยโทนสีก็จะมีสีเทาตัดดำนะแต่ว่าจดทะเบียนนี้จะเป็น สีแดงดำนะครับสำหรับเวฟ110 i ตัวล้อซีลวดตัวนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับผมนะฮะ ในส่วนของฝาครอบท่อนะฮะก็จะเป็นฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะนี่ฮะ ท่อก็ทำมาสวยนะครับผมว่าท่อก็ทำมาสวยนะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะส่วนข้างหน้านี่จะเป็นดิสนะฮะ นี่ฮะ สายบรรทุกหรือว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ซื้อไปก็ใส่ตะกร้าไปก็สวยเลยนะครับผมนะ ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวนะฮะก็จะเป็นแบบธรรมดานะตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์นะครับให้ 3 ปีนะหรือว่า 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันได้ 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะ ในส่วนของราคาก็แล้วแต่ร้านนะฮะแล้วแต่จังหวัดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่ว่าปรับลงนี่ก็เป็นที่ร้าน Honda BRY จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นนะครับผมนะต้อนรับปีใหม่นะครับจากราคา 47,900 นะทุกวันนี้ก็เหลืออยู่ที่ 44,700 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือจ่าย 44,700 นี่ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็คู่มือนะครับในส่วนของประกันรถหายนะครับ อันนี้ทางร้านก็ไม่บังคับนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้านะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับถ้าทำก็ปีละ 900 บาทนะฮะ ก็คุ้มครอง 1 ปีนะครับสำหรับประกันรถหายนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆไม่อยากทำนะฮะก็จ่ายแค่ 44,700 นะครับก็เอารถไปขี่ได้เลยนะครับผมนะหรือว่าจะดาวก็ได้นะครับเงินผ่อนก็จ่ายอยู่ 250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับส่งงวดก็ยาวสุดได้ 4 ปีนะฮะดอกเบี้ย 1.39 นะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็ อัปเดตราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเวฟ 110i ตัวล้อซีลวดสตาร์ทมือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ